และในช่วงนี้นะคะจะให้คุณผู้ชมไปดูกิจกรรมที่เกิดขึ้นจากทีมงานจิตอาสาในโครงการ TNN ยี่สิบสี่ รวมพลคนอาสาทำดีถวายในหลวงนะคะเนื่องในโอกาสครองราชย์ เจ็ดสิบ ปีค่ะซึ่งเดินทางไปที่โรงเรียนบ้านอ่างเสือดำจังหวัดฉะเชิงเทรากิจกรรมในช่วงบ่ายนะคะก็มีกิจกรรมบันเทิงรวมไปถึงบริการต่างๆที่ส่งมอบความสุขให้กับน้องๆนะคะติดตามกันได้จากการรายงานของคุณอัญชันแวงชัยภูมิเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะเชิญค่ะ
คุณผู้ชมคะบรรยากาศของความสุขสนุกสนานที่เราได้มาจัดโครงการ TNN ยี่สิบสี่ รวมพลคนอาสาทำดีถวายในหลวงเนื่องในโอกาสครองราชย์ครบ เจ็ดสิบ ปี ที่บ้านโรงเรียนบ้านอ่างเสือดำจังหวัดฉะเชิงเทราในครั้งนี้ค่ะ ตลอดทั้งวันก็เป็นไปด้วยความคึกคักที่พี่ๆจิตอาสาได้มาจัดกิจกรรมได้หลากหลายกิจกรรมค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศสดๆของการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ เป็นการมอบอุปกรณ์การเรียนให้กับน้องๆโรงเรียนบ้านอ่างเสือดำค่ะ โดยมีพลโทกิติเทพเจียนสุมัยนะคะ ได้มามอบรวมถึงพี่ๆจิตอาสาจากทีมสถานีข่าว TNN ยี่สิบสี่ ศิลปินจาก เอ เอฟ และ The Voice ค่ะ มามอบอุปกรณ์การเรียนรวมถึงของเล่นให้กับเด็กๆด้วยนะคะ สร้างรอยยิ้มและความสุขให้กับน้องๆทุกคนเลยค่ะ ค่ะกิจกรรมโครงการ TNN ยี่สิบสี่ รวมพลคนอาสาทำดีถวายในหลวง เนื่องในโอกาสครองราชย์ครบ เจ็ดสิบ ปีครั้งที่ เจ็ด ครั้งนี้ได้รับเกียรติจากนายพินิจจารุสมบัติ ประธานสภาวัฒนธรรมไทยจีนและส่งเสริมความสัมพันธ์ พลโทกิติเทพเจียนสุมัย ที่ปรึกษากองบัญชาการกองทัพไทย นายพงศารโตเจริญ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเขต สอง จังหวัดฉะเชิงเทราร่วมเป็นประธานค่ะ ส่วนกิจกรรมช่วงบ่ายเริ่มต้นด้วยการแข่งขันฟุตบอลกระชับมิตรระหว่างทีม TNN ยี่สิบสี่ เอฟ ซี กับชุมชนบ้านอ่างเสือดำค่ะ และมีการบริการตัดผมฟรีโดยทีมจิตอาสาโรงเรียนเสริมสวยนานาชาติไทย และร้านเสริมสวยแชมพู การบริการพยากรณ์โชคชะตาจากทีมจิตอาสาโอมเทวาลัยไพ่ยิปซี ค่าบริการคนละ เก้าสิบเก้า บาทค่ะ และนำรายได้ทั้งหมดนะคะ มอบเป็นทุนการศึกษาให้กับน้องๆค่ะ กิจกรรมรวมพลคนอาสาครั้งนี้นะคะ ทีมจิตอาสาก็ได้พร้อมใจการนำกิจกรรมต่างๆ มามอบความสุขให้กับน้องๆค่ะ โดยเฉพาะการแสดงมินิคอนเสิร์ตจากศิลปิน เอ เอฟ และ The Voice นะคะ จะสนุกสนานแค่ไหนคุณอัญชนาโตซาวามีรายละเอียดค่ะ
ค่ะคุณอัญชันคะสำหรับบรรยากาศในช่วงบ่ายก็ยังเต็มไปด้วยความสนุกสนานค่ะ ซึ่งน้องๆและผู้ปกครองก็ยังคงมาร่วมงานกันอย่างคึกคัก โดยไฮไลท์ในช่วงบ่ายนะคะ ก็เป็นการแสดงจากศิลปิน เอ เอฟ ศิลปิน The Voice และก็กิจกรรมการดับเพลิงจากพี่ๆจิตอาสาค่ะ เริ่มต้นกิจกรรมช่วงบ่ายด้วยการแสดงจากศิลปิน เอ เอฟ คือน้องมุก เอ เอฟ สิบ น้องภูมิ เอ เอฟ สิบเอ็ด น้องโอมจาก The Voice สาม และน้องเบนซ์พิธีกรจากรายการ ที เอ็น เอ็น Live News มาขับร้องเพลงและร่วมเต้นกับน้องๆอย่างสนุกสนาน ตลอดช่วงบ่ายจิตอาสายังคงให้บริการตัดผมฟรี และตรวจสุขภาพให้กับชาวบ้านในพื้นที่ สร้างความคึกคักให้กับกิจกรรมในวันนี้เป็นอย่างมาก นอกจากจะเต็มอิ่มกับกิจกรรมมากมายที่ทีมงานได้จัดเตรียมมามอบให้แล้ว ก็ยังอิ่มท้องกับอาหารหลากหลายเมนู อาทิ ราดหน้า ขนมหวาน ไอศกรีม น้ำแข็งใสค่ะ กิจกรรมส่งมอบความสุขยังไม่หมดเพียงเท่านี้ อาสาสมัครมูลนิธิปอเต็กตึงภาคีเครือข่าย ได้โชว์การแสดงวิธีการดับเพลิงอย่างถูกต้อง สร้างความตื่นเต้นให้กับน้องๆ และผู้ปกครองที่มาร่วมงาน พร้อมกันนี้ยังมีกิจกรรมสันทนาการมอบของรางวัลและทุนการศึกษาให้กับน้องๆที่มีผลการเรียนดีประพฤติดี รวมถึงสิ่งของเครื่องใช้ อุปกรณ์เครื่องเขียน อาหารเครื่องดื่ม จากผู้สนับสนุนโครงการจำนวนมาก
พี่กรรมวันนี้เป็นยังไงบ้างคะที่เขามามอบความสุขให้ในวันนี้
เขาดี ดีมาก ๆ เลย
อยากขอบคุณไหมคะขอบคุณ
ขอบคุณจ้า
อันนี้ไอ้กล่าวขอบคุณทีมงานหนูซึ้งๆหน่อยที่เขามาแล้วอยากให้เขามาอีกไหม
โอ้อยากให้มาอยู่ มาบ่อยๆเด้อ <laughs>
อันนี้ขอ
ก็รู้สึกดีใจมากค่ะ ทางโรงเรียนบ้านอ่างเสือดำค่อนข้างจะมายากมากเลยนะคะ พวกพี่ก็ยังอุตสาหะมาที่นี่ แล้วก็นำความสุขมาให้กับพวกหนู ได้เอาอาหารอร่อยๆมาให้กินและมาแจกของขวัญให้กับพวกหนูค่ะ
กิจกรรมในวันนี้นะคะ นอกจากจะทำให้น้องๆ และผู้ปกครองได้อิ่มท้องและอิ่มใจแล้ว จากการสอบถามพี่ๆจิตอาสา พวกเขาก็บอกว่าอิ่มบุญกันทั่วหน้าค่ะ คุณอัญชันคะ
ค่ะกิจกรรมครั้งนี้จะประสบผลสำเร็จไม่ได้นะคะ หากไม่ได้รับการสนับสนุนด้วยดีจากภาคีเครือข่ายกว่า ยี่สิบ องค์กรในการสนับสนุนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครือเจริญโภคภัณฑ์ค่ะ กลุ่มบริษัท True ซี พี เอฟ ซี พี โอ ข้าวตราฉัตร บ้านหลงบุญ โรงพยาบาลค่ายจักรพงษ์มณฑลทหารบกที่ สิบสอง น้ำดื่มดอยคำ และ True Transformation เป็นต้นค่ะ สำหรับกิจกรรมส่งมอบความสุขสนุกสนานให้กับน้องๆโรงเรียนบ้านอ่างเสือดำยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ยังดำเนินการไปเรื่อยๆจนถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ บรรยากาศจะสนุกสนานแค่ไหนนะคะ ติดตามได้ในช่วงข่าวเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาค่ะ
ค่ะ ขอบคุณคุณอัญชันด้วยนะคะ ผู้สื่อข่าวของเราก็รายงานภาพบรรยากาศในการทำความดีแล้วก็ส่งมอบความสุขให้กับน้องๆในพื้นที่นะคะ
ค่ะ